สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 26 มิถุนายน คุณได้ High Priestess กลับหัว ส่วนเขาเป็น Death กลับหัวนะคะ วันนี้นะคะความสัมพันธ์เนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึก หงุดหงิดน้อยลง มีความรู้สึกเครียดน้อยลงนะคะ แล้วก็ไม่ได้คิดมากนะเพราะว่า High Priestess เนี่ยขึ้นมากลับหัวแล้ว ก็คือมีการผ่อนคลายมากขึ้น ไม่ได้คิดซับซ้อนอะไรเท่าไหร่นะคะ หรือว่าถ้าเมื่อก่อนคุณเคยจับผิดคู่รักเนี่ย วันนี้คุณจะผ่อนคลายมากขึ้นนะ แต่ตัวเขายังได้ไพ่ Death ที่กลับหัวนะคะ ก็หมายถึงว่าอะไรบางอย่างที่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาอาจจะยังทำไม่ได้เต็มที่นะ ยังติดขัดอยู่นะคะ ก็อาจจะต้องให้เวลานิดหนึ่งนะคะ อะไรปลงได้ต้องปลงนะคะ มีไพ่ Let Go ขึ้นมานะคะ ปล่อยวางเนาะ แต่เมย์มองว่าตัวคุณกุมเองอะปล่อยวางแล้วแหละนะคะ ไม่งั้นคุณคงไม่ได้ไพ่ High Priestess ที่ขึ้นมากลับหัวนะ แล้วก็มี Playfulness ด้วยก็คือว่าบรรยากาศในความสัมพันธ์เนี่ยวันนี้เหมือนคุณกุมอยากจะ control ให้มันเป็นบรรยากาศที่เบาๆมากกว่าการขัดแย้งนะคะ หรือว่าการทะเลาะกันนะ